โอ้ย เชื่อมมันก่อน เชื่อมมันก่อนพี่น้อง ไปหามีดมาก่อนเว้ย เดี๋ยวเขียง เชื่อมมันก่อน เขียงก่อน โอ้ย เชื่อมมันก่อน เชื่อมมันก่อน โอ้ ไฟติดบ่น้อ ไฟนี่แหม มันเป็นมันมาเลพี่น้องนี่ คล้ายๆ มัน 5 นาทีเนาะ เปื่อยๆ มันบ่ค่อยมีเส้นเนาะ นี่ มันมาเลเขาเอิ้น นี่ หัวบักใหญ่เนี่ย มันเปื่อย มันเปื่อยคือยังมัน 5 นาทีแหละ ยายจะเชื่อมเนาะ ถ้าบ่เชื่อมก็ต้มจิ้มน้ำตาล โอ้ แป้งดีดี ต้มเปื่อยดี นี่ ใจมัน มีแต่แป้งเด้ เออ เชื่อม ปอกก่อน ต้มจิ้มน้ำตาลก็ได้ แซ่บ คล้ายๆ มันนาทีเฮานี่แหละ มันเป็นมันสำปะหลังอยู่ แต่ว่ามันคนละพันธุ์เนาะ อันนี้เขาเอาไว้กิน เขาเอาไว้เชื่อม บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกพอแต่ได้กินเนาะ ปลูกเอาไว้เชื่อม บ่แม่นมันสำปะหลังที่เขาเอาไปใส่โรงงานเด้ <laughs> อันนี้มันเป็นมันมาเลเขาเอิ้น เขาว่าจั่งซั้นนะ ยายก็บ่รู้ดอกเนาะ แต่ว่า โอ้ย แป้งมันดีดีเด้อนี่ ใจเหลืองๆ น้อยๆ ยายก็จะพา นี่ จะเอาไส้มันออก เอาอีกตอน เออ เอาไส้มันออกก่อน มันบ่มีเส้นดอกเด้นี่ มันเปื่อยดีดีเด้อ เออ ไส้มันออก เส้นมัน ที่จริงมันธรรมดามันจะมีเส้น เวลาหัวมันแก่มันจะมีเส้น มันบ่แซ่บเนาะ มัน 5 นาทีก็คือกันกับมัน 5 นาทีแล้วนี่ มันบ่มีเส้น ตอนใหญ่โพดบ่ เชื่อม เชื่อมต้มพอให้มันเปื่อยสักหน่อยก็เอาน้ำตาลเทใส่เนาะ ใส่กะทิ โอ้ย แซ่บเด้อ เปื่อยดี ปอก คือมัน 5 นาทีเปียบเลยแหละนี่ น้องสาวเพิ่นขุดมาเมื่อวาน เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่า บอกว่าเอาเชื่อมเด้อ เพิ่นว่า น้องสาวนะ เพิ่นปลูกไว้ ขุดเหง้าหนึ่ง โอ้ย ดกว่าซั่นว่าซั่น แล้วก็เลยแบ่งมาให้ ยายก็เลย โอ้ อันจะเชื่อม เอาใจกลางมันออกก่อน เส้นกลางมัน ที่จริงหัวก็ใหญ่เด้ หัวใหญ่ๆ เอาหัวส่ำนี้มากำลังดีเนาะ อย่างดีเลย ขุดเหง้าหนึ่ง บ่แม่นน้อยๆ เนาะ หัวมันดก เชื่อม ต้มให้มันเปื่อยสักหน่อย แล้วก็เอากะทิ น้ำตาลเทลง ใส่เกลือสักหน่อย โอ้ กินเล่นไปซั่นแหละพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นมันเข้าโรงงานแหม มันเอาไว้เชื่อม เอาไว้ต้มกิน เอาใจมันออก เปลือกอะ เปลือกหนาๆ มันมาเล นี่หัวใหญ่ โอ้ มันจะเปื่อย เดี๋ยวเอาหัวนี้ดีกว่า โอ้ แซ่บ ปลาเชื่อมแซ่บแซ่บเลยล่ะ มันมาเล นี่ ปอกเปลือกอย่างหนาเลย จักเขาเอาพันธุ์มาแต่ไสนี่ บ่ฮู้คือกัน มีคนเอามาให้ เขาว่า เอาปลูกไว้ ปลูกไม้ ปลูกไว้ยาย มันมาเล แซ่บเด้ แซ่บปานมัน 5 นาทีแหละว่าซั่น ปลูกไว้ หัวก็ดกจริงๆ แหละ ดก โอ้ย ได้เกือบว่าครึ่งเข่งเนาะ เหง้าหนึ่งเหง้ามันใหญ่แหม ปอกง่ายๆ มันบ่คือแถวภาคอีสานเนาะ เขาไปขุดมัน เดี๋ยวนี้ ทุกมื้อเนาะ อยู่บ้านยายเนาะ อยู่สังขะเนาะ พี่น้องแถวหมู่บ้านเพิ่นจะตื่นเช้ามาเนี่ย เพิ่นจะห่อข้าวเนาะ ห่อข้าวไปขุดมันป่านะ พวกมันแตง มันอีหยัง มันหยังสักอย่าง มันป่านะ ทุกเช้า ลุกเช้ามาเพิ่นก็จะห่อข้าวไป เขาเหมารถไปเด้ เขาไปขุดมัน พู้นอยู่ช่องจอมพู้นน่ะ เขาไปขุดมัน ขุดมาแต่ป่า เขาออกค่ารถกันคนละนิดรถละหน่อยเนาะ มันหลายคนเนาะ รถสองแถว เขาออกเงินกันเนาะ เอาตอนเช้ามาก็ เอ้ย ห่อข้าวยัง มา มารถจะออกแล้ว ว่าซั่น เขาก็ห่อข้าวกันมาก็รวมตัวกัน 10-20 คนเนาะ รถสองแถวก็ไปที่ช่องจอมเนาะ เขาไปขุดมันป่า ทีนี้อันยายก็เลยถาม เอ้ย มึงไปขุดมันป่า พวกสูไปบ่ย้านระเบิดหรือ มันอยู่ติดชายแดนเด้ มันอยู่ติดช่องจอม มัน โอ้ย บางทีก็ไปเจอลูกระเบิดเด้พี่น้อง เขาว่า <laughs> บ่ย้านนะ ไปกันเต็ม แถวนั้นมันมีมันป่าหลายเนาะ มันเป็นป่าแบบป่าธรรมชาติเนาะ ใน สิแม่นจะว่าเขาก็บ่แม่นเขาเนาะ มันเป็นช่องจอมเนาะ มันก็ติดชายแดนเขมรพุ้นละวะ ช่องจอม พากันเหมารถมา โอ้ย บ่ายๆ มาก็ได้ไปคนละคุสองคุเด้ มันหัวส่ำนี้ มันแตง มันอิหยัง มันนี่ มันยาวส่ำนี้ หัวโลโล หัวเต็มเลยแหละ เขาขุดมา เอามาเฮ็ดหยังวะติ เอามากินเด้อ และผู้ที่เขาบ่ไปหาขุดนะ ก็เอามาขาย เขามาขาย เขาก็ทำเป็นมัดเป็นมัด มัดละ 20 30 ก็ขาย ผู้ที่เขาบ่ไปนำนะ เขาอยากกินเนาะ เขารอซื้อเอาเนาะ อันคนไปขุดนี่ก็ไปหลาย 10-20 คนพุ้นละพี่น้อง <laughs> อยู่สังขะเนาะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ มันอยู่ติดช่องจอมเนาะ ติดชายแดนนั่นแหละ นั่นแหละ เขาไปขุดแถวนั้น ก็ว่า โอ้ย บางทีก็ไปเจอระเบิดก็มี เขาว่า <laughs> ไปเจอระเบิดก็มี อยากหัวเนาะ คือบ่ย้านมันระเบิดบ่ มันแบบพวกเขาสิมาฝังระเบิดฝังหยังไว้เนาะ บางทีก็ไปเจอเด้ เขาว่า <laughs> ปานนั้นยังบ่พากันย้าน ไปขุดมันกัน เช้ามาก็ห่อข้าวแล้ว เอิ้นกันแซวซะ เหมารถ ช่วยกันออกค่าน้ำมันว่าซั่น ช่วยกันออกค่าน้ำมันไปขุดมันป่า โอ้ มันหลายอีหลีเด้ แถวนั้นน่ะ มันเป็นแบบป่าเขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ ป่าธรรมชาติ เป็นเขาเนาะ มันเป็นคล้ายๆ เขาไป เป็นเนินเป็นอะไรซี้ล่ะ ก็คิดดูว่าช่องจอมเนาะ มันก็อยู่ชายแดนแหล้ว ชายแดนสังขะ อยู่ติดสังขะแหละ ชายแดน แถวๆ <coughs> ติดวัดหลวงปู่สวงนั่นแหละ แถวนั้นน่ะ แล้วก็เลยมาอีกติดสังขะ นั่นแหละ บ่ไกล บ่ไกลจากบ้านดอก เขาไปขุดมันป่ากัน แนวมันไทยในหมู่บ้านเจ้าของน่ะ เขาม้างปลูกยางกันเบิดเด้ เดี๋ยวนี้ อยู่ภาคอีสานเขาปลูกยางกันเบิด ป่าเคยมีมันมีหยังเขาก็รื้อทิ้งเบิด เขาปลูกแต่ยาง ทีนี้ก็บ่มีมันกินเด้ พากันเหมารถพู้นไปช่องจอมพู้นแหละ เอ้ย อยากหัวหยังวะ พากันไป แล้วก็มาเว้ากันหัวเราะ ได้มันกันคนละคุสองคุพู้นแล้ว กินบ่หมดก็เอาขาย เอาแลกข้าวแหน่ ขายแหน่ ว่าซั่นแหละ หยังว่าเนาะ หากินแบบบ้านๆ เฮาเนาะ บ้านนอกเฮาเนาะ บ้านยายพู้นละ สังขะพู้นละ เขาหากินอย่างนั้น แต่ตอนนี้เขาว่าเขากำลังจะเกี่ยวข้าวแล้ว บุญกฐินแล้วแล้ว กำลังจะลงมือเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เขาว่ากำลังจะลงมือเกี่ยวข้าว โอ้ย คุยหลายเลยเว้ย ไฟติดหรือยัง ไฟก็แต่ติดเลย นั่น โอ้ย เดี๋ยว เนี่ย เสียงรถสิบล้อไหม บ้านยายมันอยู่ใกล้ทางเนาะ ถนนสายกรุงเทพฯ อุบลเนาะ นี่มันอยู่ใกล้ทาง ข้างปั๊มไอ้บางจากนี่อยู่ใกล้ๆ นี่ ทางสายอุบลกรุงเทพฯ เนาะ กรุงเทพฯ อุบล สายโชคชัยน่ะ ทีนี้เฮ็ดหยังปุ๊บ รถมันมาเนาะ รถสิบล้อ แปด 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 <laughs> รถสิบล้อ <laughs> โอ้ ทุกมื้อ ทุกมื้อเด้อ เสียงมัน มันเปิดแก่รถสิบล้อนะ แปด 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 หรือมันจะมีแปด
ดู เปื่อยยัง ต้มเปื่อยแล้วมั้งนี่ จะใส่น้ำตาลก่อน อู้ เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว เดี๋ยว เปื่อยแล้ว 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 ยังเปื่อยเลยนี่ เห็นปะ อู้ย แตกสุยุสะหยะเลยนี่ นี่ เปื่อยแล้วจ้ะ นี่ เปื่อยแตก เปื่อยแตกแล้ว ได้ใส่น้ำตาลก่อนบัดนี้ ใส่น้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลก่อน น้ำตาลอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวไปหาน้ำตาลก่อน
ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้อง น้ำตาลทราย ใส่ก่อน เปื่อยแล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่น้ำตาล มันเปื่อยยังคักขนาดเลยนี่ เดี๋ยวมันจะหวานจัดนี่แหละ ใส่น้ำตาลแล้ว ตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวตักเกลือก่อน ใส่เกลือก่อน นี่เกลือ ใส่เกลือก่อน คน โอ้ อย่างเปื่อยเลย โอ้ย นี่เปื่อยติดทรพีเลย เปื่อยคักเว้ย เป็นตาแซ่บเว้ย โอ้ย ดูความเปื่อยของเขาดู อื้อหือ ความเปื่อยของเขา ว้าย น่าแซ่บ น่าแซ่บเด้อ เอากะทิบาดนี้ ใส่กะทิ เปื่อยคัก โอ้ย นี่ นี่ ยิกเข้าเลยเด้นี่ เปื่อยแตกออกมา เอา น้ำตาลละลาย นี่ ยายสิใส่กะทิก่อนบัดนี้ ใส่กะทิก่อน ใส่กะทิก่อน ใส่กะทิ เดี๋ยว ใส่กะทิก่อนบัดนี้ ใส่กะทิก่อนพี่น้อง ติดหัวทรพี <laughs> นี่ ใส่กะทิ เอ้ย เดี๋ยว ใส่กะทิละ โอ้ เป็นตากินเลยบาดนี้ อุ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อนี่ นี่ สีเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวใส่กะทิอีก ใส่กะทิอีก ใส่กะทิอีก โอ้ย ยังมันเลยเด้อบาดนี้ กะทิตั้งเกือบกล่องหนึ่งเนาะ นี่ นี่แหละมันเชื่อมพี่น้อง มันมาเลจ้า โอ้ย สีสัน อุ้ย เป็นตาแซ่บเด้อน้อง นี่สีเขา โอ้ย คักแท้เนาะ เป็นตาแซ่บ เอา เดือดไปอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ย สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ ว้าย พอละ อุ้ย สุกแล้ว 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 สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว มาเบิ่งบัดนี้ เฮ้ย กัน สุกแล้ว อร่อยนะ อร่อย มา มา เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนจั่งกินได้พี่น้อง นี่ สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้า เชื่อมมันมาเลจ้ะ สีสันน่ากินเนาะ เออ <laughs> อันตะกี้เว้าเรื่องว่ารถสิบล้อเนาะ ยังบ่จบ มันเปิดแกจังหวะสามช่าเนาะ เออ แป๊ด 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 ตะเลิด แป๊ด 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 ไอ้หลานน้อยมันได้ยินมา มันก็เต้นเนาะ ยาย ยาย หมอลำซิ่งมาแล้ว แป๊ด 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 นี่มันโปดอย่างนี้ได้ เออ โปดยังบ่จบตะกี้เนาะ โทรศัพท์มา <laughs> มา มาพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเย็นนี่กินนำกันเด้อ มันมาเลจ้า เออ มากินนำกันเด้อบัดนี้ เชื่อมมันมาเลจ้า เดี๋ยวให้ดู ให้เบิ่งใกล้ๆ กัน นี่จ้า สุกแล้ว สุกแล้ว เชื่อมมันมาเล โอ้ย น่ากินจังเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เชื่อมมันมาเลจ้า เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนจั่งสิกินเนาะ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้กินบ่ได้ มันฮ้อน นี่เด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย ดุงไปหยังมันเปื่อย เอ๊ะ นี่ ดู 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 นี่แหละ เขาเอิ้นเชื่อมมันมาเลจ้า แค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อจ้า